เอาเราก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Monster Hunter Portable 3rd นั่นเองเป็น part ที่ 17 แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าเลยว่า เมื่อวานผมลืมลงคลิป short 3คลิปใช่ปะเพราะหลับก่อน ผมก็จะทำอะไรแต่ผมเผลอนอนหลับก่อนนะ โอเคก็ part นี้ผมก็จะลงเหมือนเดิมจริงนะก็คือยาว2 short 3นะ เดี๋ยวเรามา craft ดาบไปกันก่อนดีกว่าน่าจะเป็น ดาบคาตานะ คาตานะยาวนะ คาตานะยาวแหละเอ้าทำไม craft ไม่ได้ ฮะไม้ไปไหนอันหนึ่งเห็นไหมเนี่ยขอไปขุดไม้แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว มาขุดไม้ก็ไปเก็บกันดีกว่า โอเคน่าจะเป็นอันครบที่เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะผมเอามาอันเดียวจริงๆนะแบบเอามาชิ้นเดียวอ่ะ ชิ้นเดียวแบบชิ้นเดียวจริง ให้พอดีเป๊ะๆนะครับนะซึ่งดาบ ยูกุโมะจิเก็ตนี่นะ ดาบทูยูกุโมะ Blade นะ เป็นคาตานะเนาะใช้ยูกุโมะ Ticket ยูกุโมะ Wood แล้วก็ Dragonite Ore นะที่ผมไปฟาร์มมาแล้วจัดมา damage แรงแรงแบบแรงจริงๆรุนแรง แบบเป็นดาบที่รุนแรงครับเพราะว่าเป็นดาบแบบสีทอง ใช่ แล้วก็ใช้นี่ในการอัปเกรดซึ่งผมมีอยู่แล้วโอ้ยใช้2เลยวะ ไอ้พวกนี้ยูกุโมะ Wood บวกนี่ผมยูกุโมะ Wood บวกผมไม่รู้ให้จากไหนไอ้พวกเนี้ยผมไม่รู้หรอก Select Tooth High บวกก็เหมือนกัน อ่ะอัปเกรดมาให้มันแรงขึ้น นี่หน้าตาดาบก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเหมือนแบบต้นฉบับเนี่ยแหละแบบเริ่มต้นน่ะใช่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่ามันฟันแรงกว่านั่นแหละนะ แรงไม่แรงก็คิดเอาแล้วกันว่า170อ่ะโอเคเดี๋ยวเราแช่น้ำพุร้อนกันก่อนนะครับซึ่งน้ำพุร้อนเนี่ยผมก็ทำการ ไปทำ quest ที่มันเป็นของไอ้ตัวนั้นมาแล้วนะ quest จักกี้ไม่ใช่ดิ quest บักกี้2ตัวผมไปทำมาแล้ว ซึ่งมันให้ล่า2ตัวผมก็ไปล่ามาแล้วนะครับนะแล้วก็มันจะอัพน้ำพุร้อนให้นี่แหละ เนี่ยผมก็ไปอัพมาแล้วครับมันก็จะเพิ่ม max HP ให้มั้งเป็น135ป่ะ ไป บอสที่เราจะเป็นล่านะครับตัวต่อไปนั่นก็คือ Barioth นะครับไอเสือคิ้วดาบเดนหิมะนั่นเองนะของที่เตรียมไปก็มีประมาณนี้เลยนะครับนะก็ รับมีดเหมือนเดิมนะ ต้องเอาไปทุกรอบเดี๋ยวนะมันขายฮาร์ปปะเอาไปเผื่อไว้เพราะว่า อ่ะ โอเคประมาณนี้ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไอเสือเขี้ยวดาบตัวนี้เป็นบอสตัวหนึ่งที่มัน พลิ้วอีกแล้วบอสหลังๆมาพลิ้วบ่อยๆเลยพลิ้วบ่อยจัด เป็น ไวเวิร์นที่พลิ้วเลยนะมันเป็นไวเวิร์นน้ำแข็ง เหมือนเสือเขี้ยวดาบมันก็มีความคล้ายไวเวิร์น มีนันเบอร์รี่มาให้แสดงว่าน่าจะแบบติด freeze ได้อะไรเงี้ย กิน hot drink ครับ hot drink แล้วก็ เกือบกินผิดอันแล้วไง Rathian ครับ Rathian เสร็จก็ Adamant Seed ครับ Adamant Seed แล้วก็ไม้ Seed ครับ จัดมา โอเค ถือยาไว้ในมือ บอสนะส่วนใหญ่น่าจะอยู่โซน3ไม่ก็โซน2เอาตรงไหนกันนี่3ก็แล้วกัน ไปยังไม่เจอ อยู่โซน3สินะ น่าจะอยู่โซน3ไม่ก็โซน2เลย นี่ไงโอ้โหทำไมบอสหิมะมันเปิดตัวโซนนี้เยอะจังวะ แทบจะทุกตัวที่มันอยู่ในบอสหิมะ ก็มีแค่2ตัวที่มันไอตัวเดียวหาที่มันไม่ได้เปิดตัวในโซนหิมะเนี่ย นี่ครับ Barioth โอ้โห มันเหมือนกับเสือเขี้ยวดาบบวกกับไวเวิร์นอะไรเงี้ย เห็นไหม คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยแค่ว่ามันเป็นเสือเขี้ยวดาบบวก ก็เสือเขี้ยวดาบไปแหละเสือเขี้ยวดาบบวกตัวไอตัวเมื่อกี้น่ะแหละ พิวๆพอๆกัน ทำไมไม่ถือเพนบอมไว้วะ stealth นะครับนะ stealth นะ แอบย่อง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  เรามาอย่างเป็นมิตร เป็นมิตรซะที่ไหนอ่ะนี่เพนบอลไปกิน ไปกินจริงด้วยนะเข้าปากเลย โอเคเมื่อกี้แม่เรียกโอ้โห โอเคมาใหม่เมื่อกี้แม่ก็เรียกไปตามเดิม เดี๋ยวนี่ไงฟันฟัน ฟัน ฟัน ฟันก่อนฟันแบบหลบ มันบินมันบิน จงนี้สับ สับแล้วโยก ฟันไปฟันไปฟัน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 อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวนะเพื่อนสวย อย่างน้อย Barioth ก็ไม่พิ้วเท่ากับตัวนั้นนะเพราะว่ามันน่าจะมีพลังของธาตุน้ำแข็งแหละเขาเลยกลัวมันจะโกงเกินไป นิดนึง ซึ่งเขาคิดถูก แม้นคนแบบผมเล่นไม่ได้เนี่ย สับแขนสับแขน เอ้าเกือบได้แล้ว เกือบได้สแต็กเหลืองไง คือเมื่อกี้กดเล่นๆเฉยๆเกือบได้ไง สับขาสับเท้า เอา โดดหลบซะงั้น โดดหลบมาหลบกลับ โคตรพลิ้ว นี่ไง สไลด์ดิโอ้โหเกือบหลบไม่ทันแล้วทำไมรู้สึกเหมือนเลือดลดเมื่อกี้ ผมจะไม่ประมาทครับผมจะรอให้เอาไปกดโดนปุ่มนี้ซะงั้น เอาอะไรวะเนี่ยโทรศัพท์ผม เริ่มแล้วไงโทรศัพท์เริ่มกระตุกกระตุกแล้วไง ผมจะรอให้มันย้ายโซนก่อนผมไปกดกับดักแล้วกัน โดดมาทำไม โอ้โหท่ากระแทกความไวแสงกระแทกข้างความไวแสง โอ้โหพ่นหิมะนี่แหละท่านี้แหละเท่จัด เห็นแล้วเบียวเห็นแล้วเบียวแตก โดดไปไหนมาไหนนักหนาวะไม่เห็นบอสเนี่ยโอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลยโอ้โห นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเช็ดเช็ดหันจอไม่ทันใจเย็น ไม่ได้หันจอเร็วขนาดนั้นนะนี่ไง นี่ไง นี่ไงฟันอากาศคมๆด้วย มันรู้สึกว่ากดไม่ค่อยติดวะกด R ไม่ค่อยติดอะไรเงี้ย เฮ้ยเก็บดาบดีเฮ้ย โอ้ปุ่มมันกดไม่ค่อยติดอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเกมมันกระตุกว่ะคือเมื่อกี้มันกดปุ่ม R ไม่ค่อยติดเว้ยไม่ใช่แค่ปุ่ม R แทบทุกปุ่มเลยกดไม่ค่อยติดอ่ะ เอาติดมือนี่โอ้โดนโดดทับ คือจะเล่นง่ายกว่านี้อีกถ้าเกมเราไม่บั๊กอะนะ เราถอยก่อน ฝากไว้ก่อนนะไอ้นี่เกมบั๊กเฉยๆเฮ้ยเนี่ยกด R ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยมันกด R ไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึง โอเคพอกดได้แล้วเนี่ยกดได้แล้วตอนแรกไม่รู้ทำไมกด R ไม่ได้เฉยเลยผมก็กดโดนเนี่ยกด R ไม่ติดอ่ะ เกมมันแหลกๆนี่ไง นี่ไง โอ้โหโดดทับอีกรอสตรงเลย เฮ้ยแล้วกิ้งนานเกิน โอ้โหไม่ให้หลบ กันเลยเนาะ ไอ้นี่สับรัวๆสับรัวๆสับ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 โอ้โหโดนกระแทกความไวแสง คือท่านี้มันเร็วไงมันกระแทกแบบเร็วๆอ่ะผมเลยเรียกว่ากระแทกความไวแสงโอ้โดน เกือบโดนแล้วแต่แมวเราโดนจังจังจังเลย เฮ้ยมันเจ็บปะวะ ทำไมท่าเดินมันแปลกๆวะ นี่ไง ฟันอากาศโชว์เป็นที ฟันอากาศ โอ้โหหลบได้ไง หลบมั่วๆ โอ้โหท่านี้แหละอย่างเท่ ทำอะไร พ่นหิมะเต็มหน้าแมวเลย นี่อย่าพ่นหิมะ นี่ไงตัวนี้ค่อนข้างสู้ง่ายกว่าไอ้ตัวนั้นเยอะเลยเว้ยไอ้เงาแห่งป่านะ เดี๋ยวเฮ้ยกดปุ่มไม่ติดอีกแล้วอ่ะเฮ้ย กดปุ่มไม่ได้ อะไรวะ กดปุ่มไม่ติด นี่เฮ้ยโทรศัพท์เป็นอะไรวะอีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคกดได้แล้วโอ้โหโทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอีกแล้วเนี่ย มาเกมบั๊กเฉยๆหรือไม่ตายเนี่ยนี่ไง เกมเข้าข้างแกเฉยๆไอ้นี่ไอ้เสือโคร่ง หนีไปดี ถือแท็บรอแล้วรอไปตั้งดักหน้ามันเนี่ยแหละ ไปโซนหนึ่งครับแบบนี้ไปโซนหนึ่งไงเนี่ย เอาเฮ้ยปุ่มเป็นไรเนี่ยเอาปุ่มเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้หยังวะ เฮ้ยงงนะโทรศัพท์เนี่ย อ้าว มันไปกินลูกไอ้เนี่ย มันไปกินตัว ทางกัดเนี่ย นี่ไง สับฟรีเลยดิ สับอ้าว มันรู้แล้วว่าอยู่นี่ กับดักเราอยู่ไหนอะ เดี๋ยวกับดักตั้งไว้อยู่ไหนวะ โอ้โคตรเนียนเลย เชื่อแล้วเนียนจริงกับดักของจริงครับของจริงกับดักนี่น่าใช้งานได้จริงด้วย เนียนจัด คนเล่นเองก็ยังมองไม่เห็นโอ้โหโดนเฉย โอ้โหโอ้โหอะไรวะ นี่เดี๋ยว อาหารอยู่ไหน เพิ่มเลือดก่อน ไอ้บอสโดดไปโดดมาอะไรวะ โดดอยู่นั่นแหละ โอ้โหจะดันไปโซนใหม่ยังไงวะ แล้วคือตอนที่มันตีเราอะเราไม่อยู่หน้ากับดักเว้ยอ้าวโดนละ โดนสักทีนะไอ้นี่เสือเขี้ยวดาบ ฟันไปฟันอีกรอบ สวย stack เหลือง stack เหลืองแล้วไงก็ไม่หยุดเหมือนเดิมสับต่อเลยแล้วกันสับต่อสับต่อไม่หยุดสับไม่หยุด เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด โอ้โหเนี่ยมันฟาดหางใส่ว่าติดสถานะ ติดหนาวปะ ติดแช่แข็ง เห็นไหมหลอด stamina โอ้โหเมื่อกี้รู้สึกว่าลดเร็วปะ stamina หลอดสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนิดนึง ถ้าจะให้แก้ก็น่าจะเป็นการกิน Nulberry เลยแล้วก่อนแก้อ่ะ ไม้ seed กับ Adamant Seed ก่อน แล้วก็จัดมา อยู่ไหน Nulberry หายจริงด้วย ผมว่าการที่เราพกไอ้นี่มามันคือความคิดที่ดีนะ พกไอ้เนี่ยมา ไอ้นั่นน่ะ มันเรียกว่าอะไรวะ อ้าวล้มแล้วล้มแล้ว เอ้ยแม่มอสจะช่วยตีแท้เมื่อกี้แล้วไม่ให้มันตีวะนี่ไงนี่ไง เอ้ยดีนะโดนแมมมอสอยู่เลยเก็บ stack มาได้ นี่ไงฟันไปยืนฟันตรงนั้นนะ นี่ไง นี่ไง ฟันมั่วเลยกัน ฟันมั่วเลย ฟันมั่วฟันมั่ว หูหลบหลบไปดิจิตอลหลบได้ไงวะ อย่าขยับบ่อยหันจอตามไม่ทัน <laughs> บอกเลยโอ้โหโดนกระแทก กระแทกเนี่ยมันเร็วจริงๆแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าความเร็วเท่ากับความแรงไม่เหรอ อ้าว นี่ ไงอ้าวหนีแล้วมันหนีแล้วโอ้โห สู้ง่ายกว่าไอ้นั่นเยอะเลย เดี๋ยวเรากินยาก่อน โอเค จัดมาเอาจริงนะบอสตัวเนี้ย สิ่งที่รู้สึกรำคาญที่สุดนะก็คือการที่มันอะ หันหน้า <coughs> อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอ้โห ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยยังมัวแต่ปรับมุมกล้องอยู่ โดนมันโดดทับเลยดีทีเดียว หมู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 ชน เอาแล้วโอ้โหตีหมูไม่ได้ดูบอส โดนเข้า โอ้โหไม่ได้หลบเลย cleanser cleanser โอเคสวยเดี๋ยวเราถอยก่อนเราถอยก่อนอุ้ยท่าพายุหิมะน่ะโคตรแรง โดนทีเดียวเกือบแตกเห็นไหมเลือดอ่ะจากเต็มหลอดอ่ะหายไปเลยอ่ะอย่างเยอะ โอ้โห รำคาญหมูอะ รำคาญหมูอ่ะ เอ้าเฮ้ยกดผิดอีกแล้วปุ่ม นี่ไงเคลียร์ลูกน้องมันก่อนเลย มีเขี้ยวเหมือนกันด้วยเขี้ยวยาวๆเหมือนกันด้วย ไอ้ โอ้โหหางอย่างยาวเลยอ่ะ มันดูไม่ค่อยยาวนะมันยาวๆนี่ เฮ้ยทำไมอยู่ดีเข้าเฟส2เลยวะโอ้โห เต็มเต็ม บอสสงสัยบอสเข้าเฟส2เออจริงด้วยตามันแดงๆเห็นไหมมันเข้าเฟส2บอสเข้าเฟส2ครับแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ชัดเจนครับบอสเข้าเฟส2โหบอส พิ้วไปไหน เย็น พักหายใจให้จอหายใจให้คอกันบ้าง เข้าเฟส2แล้วไงเร็วจัง นี่ไงฟันอากาศโชว์ไปด้วยแมวเราโยนระเบิดแล้วเฮียเชี่ยเชี่ยเชี่ยสับคอสับปีกสับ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 แดงอีกแล้วแดงมาอีกแล้วแดงมารอบสองเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง เจ็บกว่าเดิมมันเจ็บกว่าเดิมมันเจ็บกว่าเดิม เจ็บเข้าไปดี เจ็บเข้าไปดี เจ็บจัดตอนนี้บอกเลยมันเจ็บจัด จับเลยแล้วกัน จัดมาจัดมาจะจับเลยตัวนี้เนี่ย ไปโซนไหนโซน2ใช่ปะ วิ่งตามครับวิ่งตามใช่ป่าวะคือไม่อยากตั้งแถบมั่วๆไอ้มันไม่อยู่โซนนี้อีกแล้วแพนบอมก็มาหมดตอนนี้พอดีเป๊ะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่อ่ะมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มีดวงตาขึ้น นั่นไงโอ้โหบินมาด้วยความไวแสงเดี๋ยวนะลืมแทงบอมชิปไก่และลืมแทงบอม ลืมแทงบอมเพิ่งนึกได้ลืมอะไรลืมแทงบอมโอเคสวย สับรัวๆนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้โหลืม Tank Bomb เนี่ยเห็นไหมมีสองช่องเนี่ยของทั้งหมดมีสองช่อง เนี่ยไม่ โอเคโอเคไม่เป็นไร ยังไงก็ฆ่านะครับและเนื้อมา Barioth shell กระดองของ Barioth มันมีส่วนไหนเป็นกระดองวะ เนี่ย อ๋อตรงด้านหลังนี้ป่ะ แข็งแข็งด้านหลังนี้ป่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย น่าใช่ครับน่าจะเป็น shell ของมัน โอ้แล้วแมวเรานี่ก็เถื่อนซะจริงๆไปตีเขามั่วหมดเลย โอ้โห Barioth ครับไม่เท่าไหร่นะครับชิวๆครับบอสตัวนี้ผมรู้สึกว่าน่าสู้ง่ายนะง่ายง่ายเป็นบอสหลังจากจบ quest หลักที่ง่ายนะหลังจากจบเนื้อเรื่องหลักบอสตัวนี้น่าจะง่ายสุดแล้วแหละ รู้สึกว่า ไม่ค่อยยากครับ ถ้า phase 2รู้ตัว ถ้ารู้ว่าเราสู้ไง phase 2เนี่ย phase ตาแดงมั้ง phase 2บอกตรงนะผิวแรงสู้ยากจริง แต่ว่าถ้าผ่าน phase แรกไปได้ชิวๆก็ phase 2ก็พอจับทางได้นะ สำหรับบอสตัวนี้ครับให้คะแนนแล้วกันนะ เต็ม10เล่นสนุกเท่าไหร่ สนุกก็ผมให้8เลย บอสตัวนี้โดนตีก็สนุกโดนตีไม่ได้เครียดมากอุ้ยนี่ไง Monster Bone นี่เนี่ย Ember Tusk ด้วย เนี่ยนะเขี้ยว Ember เนี่ยนะ Ember มันแปลว่าเผาไหม้ไม่ใช่เหรอ มันมีชื่อท่าในโปเกมอนด้วยซ้ำแปลว่า Ember แต่ว่าบอสตัวนี้เป็นบอสหิมะนะเอ้ยแล้วทำไมไม่ได้ Frost Sack เลยวะคือว่าจะเอา Frost Sack มาอัพไอ้นั่นอ่ะแต่ยังไม่ได้ Frost Sack สักอันเลยนี่เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ดาบหิมะเราอันไหนนะ อันนี้ chainsaw นี่ดาบหิมะเนี่ยว่าจะเอา Frost Sack มาอัพเนี่ย คือเราขาดแค่ Frost Sack เว้ยเพราะว่า Dragonite เอาเราหาได้ แล้วไอ้นี่ไม่น่าจะได้อัพง่ายๆแหละ โอเคสำหรับ part นี้ก็โคตร โคตรสนุกสนุกสุดแล้วแหละ part นี้ โอเคสำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วย เพราะว่า part นี้ผมก็เดี๋ยวว่าจะไปลงโปเกมอนต่อที่จะไม่ได้ลงนั่นเองนะโอเคสำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยวันว่า part นี้ผมขอตัวไปก่อนกันนะครับนะ See you again next time.